สองสอง
หายยัง
ได้แต้ม
ทักทายทุกท่านนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ
แก้วแก้วแก้วเปลี่ยนแผนนะครับ
เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองในรายการแล้วนะครับ คู่นอกรายการจบไปแล้วครับสี่คู่ครับ
สาม
เตะเร็วครับวันนี้นัดกันเตะทุ่มหนึ่งครับ
สอง
โมงกว่าทุ่มหนึ่งเตะเลยครับ เสียงผมอยู่ไกลไปหน่อยนะ สุดปแหล่ลากเองครับเตะหลังเท้าครับพี่ป๋องยกขึ้นพี่คิดยกว่าไงครับเจ้าคิด ปาดไปครับเรียบร้อยดีครับ
เปลี่ยนทรง
คู่นี้แทบจะว่าแลกข้ามเขียว
สอง
กับหัวแหละครับ ปาดมานะครับ
เปลี่ยนทรง
แล้วก็สลับสลับขาปาดนะครับ ตรงนี้โดดปาดขาเดียวนะครับ
สาม สอง
อ่ะ เขียวเจอเขียวแล้วครับวันนี้ลูกแก้ไขคือหัวครับ นี่
เปลี่ยนทรง
ความสูงความหนาเท่ากันแล้วครับถ้าเป็นนักมวยสูสีครับคู่นี้ครับ
สอง สาม
เอาจะคิดครับเสิร์ฟไปไหนครับ คิดพัฒนาการนะครับ มาหลังครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง สามสอง
เอ๊ะมันนี่คือบ่มียุงวะเนาะ
ดีอาจจะไม่พอ
เออ คือเทียคือยุงหลายแท้
เปลี่ยนทรง
บ่มียุงว่ะแปลกว่ะ โดนลมพัดบ้าง ฝนตกลมแห้งเลย
สองสาม
สองต่อสามอยู่นะครับแต้มครับแหล่เปิดหานยกมาเขียวไม่ข้ามเอาแล้วครับสามเท่าแล้วครับ
ได้ สามสาม
สามต่อสามนะครับ ปาดดีครับซุปเปอร์แหล่ตรงนี้ครับ
เปลี่ยนทรง
เป็นลีลาของเขานะเสิร์ฟแล้ว
สาม สาม เปลี่ยนทรง
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
สามสาม
วันนี้ผมไม่สบายเท่าไหร่นะครับท้องเสียทั้งวันเลยครับ ท้องเสียตั้งแต่เมื่อวาน
เปลี่ยนทรง
ว่าจะไปสนามป๋าพงไม่ได้ไปครับท้องเสียครับ
แรกข้ามนะครับฝั่งนู้น เป็นหานสวนผักจับคู่กับซุปเปอร์แล
อ๋อเจ้าเก๋บางจากนะครับหายหน้าหายตาไปไหนครับเจ้าเก๋ครับ
อีกทีม นำมาก็จะเป็น
สาม
คิด
ไปฝึกคัมภีร์อยู่ครับ
สาม
พัฒนาการนะครับ มีคู่กับ
โอ้โห
ดี
ห้อง
เสิร์ฟลูกนี้ครับซุปเปอร์แหล่ครับ
พัฒนาการนะครับ นะครับตอนนี้ซุปเปอร์แลได้เสิร์ฟก่อน่
สี สาม
ผู้นำสี่ต่อสามนะครับซุปเปอร์แล
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากซื้อสปอนเซอร์นะ
ยาก็บอกเลยว่าซุปเปอร์แลนะครับนะครับ
สปอนเซอร์สองขวด
โอ้โหปาดดีมาก
เปลี่ยนตรง
สปอนเซอร์สองขวดก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งพอดีเลยสี่บาทนะท้องเสีย
วันนี้มา
สามสี่
ไปครับบุญหลายครับบุญหลายทักทายนะครับ
วันนี้มาไลฟ์สด ไวหน่อยนะครับเพราะว่าจะมาตรงข้ามป๋าเตี้ยพระรามสาม
เปลี่ยนตรง
โอ้ซุปเปอร์แล
จัดหนักเลยครับไก่แจ้บอกว่าตรงข้ามปาเตี้ย
ซุปเปอร์แลก็ปาดดี
เดี๋ยวจะไม่เหลือแม้แต่อุจจาระครับถ้าใครสวนวันนี้ครับ ทั้งสองเหลี่ยมเลยครับวันนี้ครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามนะครับซุปเปอร์แลนะครับฝั่งนู้นครับ มาโอ้โหเปิดไม่ดีเปิดไม่ดียังไงหัวโอ้โหหัว
สูสี นะครับอ่าหัวแล้วครับโอ้เบี้ยวออกนิดนึงนะครับ
ออก
โอ้โหออกครับ
เบี้ยวออกนิดนึงนะครับ
ยกไม่เข้าตำแหน่งฝ่ายนะครับ
ห้า
อ่ะ
สาม
ขอบคุณครับเอาห้าต่อสามโอ้โหซุปเปอร์แลเซิร์ฟออก
ออก สามห้า
ใช้ยักบาท ใช้ยักบาทขันตำ
ไป โอ้งานบวชใช่ได้สี่สิบบาทหกสิบบาทใช่ไหม
เปลี่ยนทรง ห้าสาม
ห้าต่อสามนะครับหารสวนผักเสิร์ฟมายังไงครับยังไงครับโอ้โหโดดเหยียบ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหสุดยอดนะครับถ้าเหยียบแกนี่ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ หวัง
สามห้า
พัฒนาการนะครับ
สามต่อห้านะครับ
ซุปเปอร์แลเปิดหัว
สูสีมากนะครับต้นเกมไม่รู้ออกใครแล้วครับ
หารสวนผักยกมาซุปเปอร์แลฟาดลงเอาไปเกี่ยวเฉยโอ้โห
ได้แล้วครับพี่ป๋องยกขึ้นพี่คิดว่าไงครับ
ไม่ธรรมดาเอาเอาคืนครับ
พี่หานได้เอา
หารเกี่ยวได้
ยกได้ไหมครับเอายกถอยหลังครับซุปเปอร์แหลแปรครับโอ้โหนะครับ
ยกไม่เข้าครับซุปเปอร์แลต้องแก้ออก
ได้แต้ม
ออกประมาณสี่วาครับ
ขอฝากแล้วก็แชร์นะครับท่านที่
อ๋อยาวสุราษฎร์บ่
สี่
อยาก
อ๋อบุญหลายนี่เรา
ห้า
มาดูคลิปพัฒนาการนะครับเปิดไปซุปเปอร์แลเปิด
สีคูนี่เนาะ อ๋อยาวสุราษฎร์เนาะโอเคโอเค
หารสวนผักยกขึ้นมา
โอ้โหลูกเก่งครับลูก
เปลี่ยนทรง
โอ้ลูกเหยียบของซุปเปอร์แลลูกหากินแกนะครับ
นี้สลับขาเหยียบครับ
ลูกอื่นแกไม่มีนะครับแกมีลูกเดียวนะครับซุปเปอร์แล ลูกก่อน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละยาวยาวยาวสุราษฎร์ครับอยู่
สี่
เสียเหลาหายนะครับ
ใกล้ๆนี่แหละพี่แก้วกับพี่ยาวอยู่ข้างๆนี่แหละ
ซุปเปอร์แลเดินสายคนเดียว
นั่งอยู่เนี่ยเรียบร้อยดีไปแล้วครับนอกรายการครับ
หารเปิดโอ้โหยกสวยงามครับสวยงามปาดไปเกี่ยว ซุปเปอร์แลซุปเปอร์แลยอด
เปลี่ยน
โอ้โห ลูกตกพื้นนะครับ
หก สี่
ต่อสี่นะครับเกิดมา ยังไงคิด
ต่อไปไม่รู้คิวใครนะครับ
ปาตรงนี้ติดเกี่ยวหลังเท้าเฉยโอ้โห ยังอยู่ครับ โอ้โหติดเกี่ยวอีก
ติดเจ้าหานครับ
เสียเปลี่ยนตรง
อือหือ
โอ้โห กระบี่มือหนึ่งก็มานะครับกระบี่มือหนึ่งมาไวมากนะครับกระบี่มือหนึ่งครับ
สี่หก
สี่ต่อหกนะครับมาดูคิดพัฒนาการเติบไป
ผมว่าเตะท่านแบ็กตายเลยเหรอ
หารสวนผักยกมาซุปเปอร์แล้วโอ้
ผมมอดเหรอเนาะ
เปลี่ยนตรง
มอดก็วัดเนาะ
วัดหนังมึงมีตัวยกเท่านั้น
บ้าวัดยกดีใจ
วัดตัวขา
โอ้ยถ้าเบิ้งบอกมอนไม่ขาดเลยเนี่ยมอนก็ตัวยกเตะท่านแบกก็แล้วบอก
หก สี่
แหล่เรานะครับปี
มอนก็ตัวขาแล้ว วัดยกดี
สองสามปีที่แล้วครับ
วัดยกดี
คิดยกออกไปปาตรงนี้โอ้โห
ได้แต้ม
เน็ตขาด แต้ม
เจ็ด สี่
ทิ้งห่างไปเจ็ดต่อสี่ หารสวนผักเสิร์ฟยกมา
เจ็ดสี่ครับ
ครับป๋อง
คิดยก
พัฒนาการคิดพัฒนาการปาตรงนี้
โอ้โห
เปลี่ยนตรง สี่เจ็ด
ฮะ
สี่ต่อเจ็ดนะครับเอาครับมาดูคิดเสิร์ฟแทงเข่าล่างนั่นเองครับหยอดหรือเปล่าครับปาติดเกี่ยวหลังเท้าเฉยคิดยกออกไปยังไงครับ
แหล่ลากเองครับ ติดหลังเท้า ยกขึ้น
ปาตรงนี้โอ้ติดเกี่ยวได้เฉย
ติดพี่หานว่าไง ซ้ายขวายังล้นอยู่
ล้นล้นแล้วล้นแล้ว
ได้ครับพี่คิดยกใหม่ดีครับ
เปิดเปิดแล้วก็ยังไงลูกเก่งครับโอ้โห
ดี
ได้แต้ม
บัตรลงเลยครับตรงนี้ครับ
ถ้าเหยียบนี่รับไม่ได้นะครับซุปเปอร์แหล่
ได้แต้มครับ
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดนะครับมาดูคิดพัฒนาการครับเสิร์ฟไปซุปเปอร์แหล่เอ้ยแต่ขาขวาโอ้โหขนาดซ้ายนะครับซุปเปอร์แหล่
อย่า โอ้ทำไมวะ
ขนาดซ้าย
หก เจ็ด
ครับหกต่อสิบยังไงครับหกต่อสิบนะครับผมสารแต้มผิด
ไม่อยู่นะครับ
ขออภัยนะครับ
ลูกนี้ครับผ่านมาดีครับ
หกต่อสิบใช่ไหม นึกว่าได้ยินเป็นเจ็ด
เฮียสวัสดีพี่พี่
หก
พี่สวัสดีครับ
มาเรียกว่าดี
ก้อยอย่างเดียวนี่
เอาครับโอ้โหหารสวนผักเสิร์ฟ
ได้แต้ม
เนี่ยผมกินก้อยอย่างเดียวนี่ครั้งละ
คิดรับไม่ได้นะครับ
แปดหก
เอา
เปลี่ยนตรง
ไอ้นินบอกว่ายืนก้อยอ่ะ
แปด
สามทุ่มกว่าครับ เตะไปเนี่ยถ้าคู่ในรายการคู่ที่สองก็ถือว่าเร็วครับ ใช้ได้ครับก็พยายามพัฒนานักกีฬาให้มาเร็วๆเตะเร็วๆนะครับ
ครับปาดครับโอ้โห มาแล้วครับ
จะได้ไม่มาพร้อมกันแล้วมา
ป๋องพัฒนาการนะครับโอ้
รีบเตะพร้อมกันนะครับ มันจะได้จัดคิวง่ายๆนะครับ
ขนาดแขนเดียวนะครับโอ้โหจะปาดดีมากนะครับ
ผู้จัดก็อยากให้เตะ ครบทุกคู่ผู้เตะ
เจ็ด
ถ้าสองมือจะขนาดไหน
ก็อยาก ไม่อยากเตะดึกนะครับ
คิดพัฒนาการเกิดไอ้ซุปเปอร์แหล่เปิด
ก็เลยพยายามนัดนักกีฬาให้มาเร็วๆนะครับ
เข้ามายกเข้ามาซุปเปอร์แหล่ปาดตรงนี้ติดเกี่ยวเฉยครับคิดเกี่ยวแล้วแล้วก็เอาคืนครับโอ
แล้วก็มาเตะได้นะครับได้ได้ได้พี่คิดเกี่ยวดีมากเลยครับ โอ้้ยพี่ป๋องครับพี่ป๋องปาดเสียเองนะครับลูกนี้ครับ
ป๋องเหรอ ป๋องครับ
ป๋องป๋อง
ป๋องนะครับ
กับป๋องอ่ะ
ป๋องป๋องเสรีไทยก็มีใช่ไหม
กับป๋องคนละป๋อง
แปด เจ็ด
อ๋ออันนี้ป๋องป๋องพัฒนาการนะครับ
ป๋องพัฒนาการอืมป๋องพัฒนาการ
ป๋องนี่แขนเดียวครับโอ้โหดูครับแขนเดียวแขนเดียวติดเกี่ยวครับ
อืม
โอ้เกี่ยวลง
ถ้าสมัยก่อนก็ขึ้นเตะตะกร้อแตกครับ
ได้แต้ม
นะ
นะแขนเสียแขนแล้วเสีย
เตะได้ สมัยก่อนป๋าเตี้ยบอกขึ้นเตะแล้วก็แตกนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่สนามพุทธบูชาสามเก้านะครับ ของอาจารย์กิตนะครับ
เก้า
ชิดมาถึงยังชิด
ดูครับเก้าต่อสิบเอ้ย
โอ
ดี้
ได้แต่มองเลยครับพี่คิดนะครับนึกว่าออกนะครับ พี่หานเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ ตัดเร็วด้วยครับ
สิบ เจ็ด
สิบ ต่อเจ็ดนะครับ
โหสิบต่อเจ็ดนะครับ เอ้า
เปลี่ยนส่ง
ส่งเลย
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบครับ พี่แหล่เปิด
โอ้เกี่ยวได้ครับ
ได้ครับพี่คิดได้พี่คิดแน่นนะครับ เอาติดได้ได้ไหมพี่หานได้ไหมพี่แหล่แก้ได้ไหม เอาโอ้ลูกอะไรอย่างนี้ก็มาครับเจ้าสนามจริงครับ
สี่
เพราะว่าเจ้าสนามก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าซุปเปอร์แหล่ก็ วันเสาร์มาทีเดียวครับ
เจ็ด
สนามนี้เป็นสนามจัดนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ปาดดีครับตรงนี้ครับ ถือว่ายังไม่ห่างนะครับแต้มครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบนะครับ โอ้โหลูกนี้ก็แกะได้แต่ไม่อยู่ครับ
ได้แต้ม
มองซอง
แปด สิบ
ครับแปดต่อสิบนะครับสกอร์ตอนนี้แปดต่อสิบเกมสิบสามเดียว
แปดต่อสิบนะครับ เจ้าตั้มบอกโอ้เจ้าชิดบอกว่ารอตั้มอยู่นะครับไม่เป็นไรครับพูด
ซุปเปอร์แลครับ
เปลี่ยนส่ง
เล่นนะครับมาเรื่อยๆนะครับ
แต่ปากจะต้องล้มนะครับตอน
ครับ สิบแปด ได้แต้ม
พี่พี่พี่มียาวเตียไผ่มียาว อ่า
สิบเอ็ด
ฝั่งนี้เป็นใกล้บางใหญ่ครับพี่ยาวนะครับ
แปด ออกครับ เพราะวายแมนไม่ยกแล้วครับแต่ว่าออกครับ เดี๋ยวนะครับแปดสิบเอ็ด เสียครับ สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดแปดครับ โอ้โหปาดดีครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง แปด
เฮ้ย
สิบเอ็ด
บางมามันลูกลูกอัน เนี่ยนั่นครับบ่ เฮ้ยแมนบ่ บางบางไอ โยก็ว่าพอลูกสิมันแมนอยู่บ่
เปลี่ยนส่ง
ไหนเนี่ย
นั่นน่ะนางเงินตัดสนที่นั่นน่ะ
เดี๋ยวนะครับไลน์แมนนะครับ
แม่นบ่
ชี้ธงด้วยนะครับออกธง
เสื้อสีเขียวนั่น
เออก็ไป
สิบเอ็ด แปด
กับบักมอนนั่นน่ะ
มอดใดมอด
มอดท่านแบกที่จะเอไปตั้งให้นั่นละ
ไปแต้
แม่นบอก
ก็มอดเดียวแต่มอดท่านแบก
นักกีฬาลูกเดียวครับสิบสองต่อแปด
สิบสองต่อแปดครับ ออกครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองครับ
ครับแปดต่อสิบสอง
โยงหลังตะแลยกตะแลสูงนะครับโยงโยงหัวแกยากนะครับ
ยกเข้ามาซุปเปอร์แลบตีหัวหยอดครับโอ้โห
หยอดแล้วครับตรงนี้ครับ
สุดยอด
เปลี่ยนส่ง
กรรมการครับหัวหัวโดนยางเปล่าครับกรรมการฟาวเปล่าครับ
หัวโดนล้อหรือเปล่า ทักทายลิตันแบ็กนะครับ
สิบสองแปด
สิบสองแปดครับ
ลิตันแบ็กเราเข้ามาชมซุปเปอร์แลนะครับฉายแววนะครับวันนี้
เสิร์ฟผ่ากลางมานะครับเจ้าคิดยกห่างนะครับ
ปาดอาทิตย์เกี่ยวซ้ายเฉยนะครับ
ติดขวาขวาครับสูงไว้ลูกนี้น่าจะเกมป่ะครับโอ้ล้นเฉยเลย
ไม่ล้นครับเอาแล้วครับ
ติดขาขวาเจ้าหานนะครับยกห่างอีกทีหนึ่งเตะหลังเท้า
เกี่ยวอีกโอ้โห ปาด
อ่าเอ
มาเรียบร้อยดีครับ
สองเกมเฉยครับ
โอเคสรุปแล้วเป็นฝั่งเจ้าหานเจ้าแหล่ชนะ
จบเกมนะครับชิด
เจ้าคิดกับเจ้าปองไปนะครับค่ายพัฒนาการไป
ใจก็แพ้ไป
สิบสามต่อแปดนะครับโอเคครับคู่ต่อไปน่าจะเป็นเจ้ามอสนะครับสแกงามนะครับ